กลมลง กลมลงลูกปลา โอ้ยเอ้ย กดหัวกดท้องเนาะ โอ้ยนางก็บ่รู้เด้เอา สาธุมาโปรดลูกโปรดหลานมันเถอะ เอา เอาขอตกใจ ตกใจ ยาวๆน่ะไปเอายาวๆนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเอาเก้าดอกเก้าดอก พอพวงเงินแม่พวงทอง เรียกค่ะ มันจะได้มีแรงประมาณหาเงินหาทองเอามันหาย เจ้าเด้อก็ดูแลปกปักรักษาดูแลลูกหลาน สุขภาพแข็งแรง ให้บรู้แล้วมีดังนะ โตขึ้นมา เออโตขึ้นมาเออมา ให้
โทรมา
เชื่อแม่แท้
เออ
คุณเงินคุณทอง พวกมึงลูกแล้วกูจะกลับไปแล้ว อยู่กับลูกกับหลาน จะอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ย
พอเพิ่นพอร่างทรงเพิ่นบอกว่าให้โชว์หัวก็โชว์หัว
ครับ
มาอยู่ในใหญ่อีนางถามมาอยู่ในวังนี่ตกใจบ่
เออ
เออ เอาลูกลงก็ได้อะ ลูกลงนะ เอาลูก เขาบอกว่าใจก็ได้บอกขับได้ พอใจ พอใจ ภาพมันแข็งแรงมันหายดีมีแรงจ้าพอเอ้ย เอาสุขภาพเอาพวกเอาไป ใช้ก็เอามาที่หลังเผื่อแผ่ก็ลืมเจ้าของมันหันก็ให้มันมีสุขภาพแข็งแรงจ้าให้มันอยู่ดีมีแรงจ้า
ที่โชว์ขึ้นมาเหมือนเหมือนพญานาคอาลงนะฮะ เห็นครับ อ๋อไม่ใช่พญานาคเนาะ
โอ้พวงเงินพวงทอง
พวงเงินพวงทองป่ะครับอ๋อ
พ่อพวงเงินแม่พวงทองขอโทษ
อ๋อครับ
แอนเวอร์ เอาพวงเงินพวงทอ
สู้อ๋อน่ะน่ะน่ะเลี้ยงน่ะน่ะน่ะ
งโชว์หน่อยค่ะ
โอ้โห
น่ะเห็นบ่ ถูกใจ
พอบอกให้โชว์หัวก็โชว์หัวเลยครับ
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยโอ้โห
อ่าพี่ตาเขาก็ไปเดี๋ยวเขา
อืมโชว์โชว์โชว์หน่อยบอกให้โชว์หน่อย
โชว์หน่อยค่ะ พวงอะไรกันพวงเงินพวงทอง พวงเงินพวงทองโชว์โชว์หน่อยค่ะโชว์หัวหน่อยเร็วอยากเห็นเร็วเร็ว
ดูจักหน่อยดิเพราะว่ามาอยู่จากเขาอะ
ตอนปูลงเนาะเสื้อฟังดีจัง
โอ้ยทานี่กับเหมือนบอกแม่นปลาไหลอะนอนงั้นนะนอนพักผ่อนก่อนนอน ทีนึง ขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวชูขึ้นมาชูชูให้พ้นน้ำเลยเอาให้พ้นน้ำเลย ชูขึ้นมาชูชูอีก โอ้ท่านั่นเลยท่าหลอกอุ้ยเอาแค่นั้นพอ
แล้วบอกให้โชว์ก็โชว์
น้องน้อย
ไม่ปกติปลาไหลเขาจะโชว์กันอย่างนี้ไหม ไม่เคยเห็นเนาะ
ก็เห็นออกไม่รู้กี่ตัวอ่ะเราเขาก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอ่ะ
อืม ไม่บอกให้โชว์ให้โชว์ โชว์โชว์หัวขึ้นก็
หนู
ก็ขึ้นใช่ไหมครับอืม
บอกให้นอนก็นอนอ่ะนอนนอนแล้วนอน
พี่จานใหญ่ๆเลยนะคะดูก่อน อืมบ่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นเลยกัน อะไรคะบอกคุณยายนี่
ทำจองซื้อนะออกมา เอาแก้วน้ำหมักไหมโอ้โหน้ำหมัก
อืม
ปลาอะไรมีปลาทู ปลาทูอะไรอยู่ใน
ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้บนอ่ะเคยเห็นบอเคยเห็นบอเนี่ย เขาถึงมาโปรดนะทำบุญเยอะๆนะทำเนี่ยทำบุญทำทานเยอะๆลูก ตรงเนี้ยก็ชอบบุญ ต้องทำบุญบ่อยๆถ้าอยู่ถ้าอยู่ตามเนี่ยถ้าใครทำบุญบ่อยๆค่ะบุญอยากบอก
กับ
อะไรก็สามสอง
อ๋อที่เห็นนะนะ
สามสองห้าครับ
ห้า สามสองห้ากับศูนย์ห้าห้า
อืม
แต่ศูนย์ห้าได้มาแล้วครับ
เขาได้คนเดียวค่ะ
ได้ละหลายใบไหม
อืม
อ๋อพอดีเขา ผ่านมาแล้วคราวนี้ก็ เขา เอา
เขาเห็นว่าบ้านเรามีอ่างปลา
เห็นเห็นว่าบ้านเออเห็นว่าบ้านเรามีอ่างปลาเลี้ยง
อืม
สวยงาม
สวยงาม
อ
แล้วมัน
ครับ
มันเป็นปลาไหลเผือกเขาเลย
ืม
เออแล้วมันเป็น
อยากให้เอามาเลี้ยงจ้า
มันเป็นปลาแปลกด้วยครับ
อืม
ก็
เขาเห็นมันสวยงามดีก็เลยเอามาเลี้ยงไว้จ้า
ครับ เห็น ครับ
แต่พอพอเจอครั้งแรกเขามาให้เนี่ยรู้รู้สึกว่าเป็นปลาไหลเป็นปลาไหลทองเลยไหมปลาไหล
รู้สึกแล้วเขารู้เรื่องค่ะเวลา
ลายทองเลยค่ะ
อืม
เราคุยอ่ะเขาโงหัวขึ้นมาฟังเรา
ตอนตอนที่เขาเอามาเนี่ยเห็นไหมเป็นว่าเป็นปลาไหลทอง
เห็นค่ะ
อ๋อครับ ก็เลย ก็เลยซื้อไว้
ค่ะก็เลยเอาซื้อไว้
ครับ
อืม แล้วยังไงพอซื้อไว้แล้วเป็นไงเราอยากเลี้ยงยังไงฮะ
ก็พอดีมีอ่างปลาเอามาสวยสวยแล้วก็เอามาใส่
เขา
อ๋อมีอ่างปลาที่ที่
ครับเขาคิด
จ้า
เลี้ยงปลาสวยงามอยู่แล้ว
ถึงเรา
จ้า
ใช่
อ๋อครับ
เขาคิดถึงเรามานี่เนี่ย
หลังจากมาเลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
โหก็
กิจการดีขึ้น
กิจการโอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องรถมาเรื่อยๆเลยครับ
รถเต็มเลย เอามาให้โชคให้ลาภนะจ้า
ครับ
อืมตอนที่เอามาเนี่ยเราได้บอกกับปลาไหลไหมว่าบอกว่า
บอกจ้า
ได้บอกว่ายังไงขอให้มีโชคไหมล่ะ
จ้าแม่แม่บอกว่าถ้ามาอยู่กับ
ฮะ
อืม
เขา
อืม
มาให้มาให้โชคให้ลาภมาอยู่มาให้เขาอยู่ดีมีสุขก็
ครับ
มา
ช่วยกันทำมาหากินมาช่วยทำมาค้าข
มา ช่วยเขาทำมาหากินเขาก็
ค
าย
ชูหัวขึ้นมาฟัง
รับ
จ้า
จ้า
แต่ปกติเห็นวันนี้เห็นว่าเอ่อบอกให้ชูหัวก็ชูหัวเลยไหมครับ
จ้าบอกให้ชูก็ชูบอกให้นอนก็นอนจ้ะ
ครับ
อืมอืมแต่ในความเชื่ออย่างร่างทรงมาพูดว่าเขาชื่ออะไรนะฮะ
พ่อพวงเงินแม่พวงทองค่ะ
พวงเงินพวงทอง
พ่อพวงเงินแม่พวงทองเนาะ
จ้าเขาเขาบอกว่าร่างเดียวเขามีสอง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 คนเลยจ้ะ
ชื่อ
อ๋ออยู่ในร่างเดียวมีสอง
แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาช่วยเจ้าของร้านด้วยว่าเขาป่วยอยู่เขาบอกว่าจะมาช่วย
อืม
ครับ
อืม เจ้าของร้านร้านอะไรครับ
ร้านนินจาคาแคร์ครับ
คาแคร์ล้างรถใช่ไหมฮะ
รถ
เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
จ้าขายยาง
บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบเก้าครับหมู่สาม
หมู่สามตำบลเลยเลยครับ
วังโป่ง
ตำบล วังโป่ง
อ๋อ
อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
อำ ครับ แล้วเป็นไงคาดว่าจะมีโชคไหมงวดนี้
ก็
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะครับ
ต้องมีอยู่แล้วค่ะขนาดนี้ยกมือออกงานเข้าตลอดเลย
<laughs> อืม
เจ้าของ
ค่ะ
เออ
บ้านได้เต็มๆนะคะ
<laughs>
ได้ทุกวันเลยงาน
<laughs>
จ้า
ครับ
ดีขึ้นค่ะทุกอย่างที่ว่ามันแย่มันก็ดีขึ้น
มัน งานมาเรื่อยๆดีจังครับ
จ้า
ครับ
ครับ
คิดว่าอ่าจะเลี้ยงดูเขาตลอดไปไหมฮะ
จ้า
ครับ
ตลอดไปค่ะ
อยู่ในอุโมงค์นี่แหละ
เลี้ยงอย่างดีเลยล่ะค่
อืม
ตรงนี้เขามีที่อยู่ของเขาอยู่แล้วเขาชอบ
ะ
อ๋อที่เป็นอ่างนั่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ บ่อสวยงามเขา